หลังเลิกเรียนแล้วผมจะกลับ จะรีบไปทำงานทุกวันก็จะขึ้นที่สถานี
อืม
Town Hall ที่นี่ก็ใกล้ที่สุดแล้วครับ แล้วก็เพื่อจะจับรถไฟไป ทาง ต่างเมือง ไปทาง North ที่นี่ตอน North ที่นี่จะอยู่ไกลจากที่นี่นั่งรถไฟไปประมาณ เอ่อสี่สิบนาทีก็จะถึงครับ ครับผมเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสาม เอ่อบ่ายสองโมงสี่สิบห้าเราจะต้องเข้างานประมาณสี่โมงเย็น นะครับ เราจะต้องนั่งรถไฟไป
โอเค นี่ก็ซื้อตั๋ว เออ ก็เป็น ทางเข้านะครับ คล้ายๆ บี ดี เอส บ้านเรานะครับ อ๋อ
ถ่ายตอนเดินก็ได้ขึ้นรถไฟ
อ๋อ
แล้วก็หนุ่ยก็เดินเดินหันหลังให้หนุ่มอ่ะ
ฮะ เหรอครับ
เดินไป
โอเค อ่า
ทุกวันครับทุกวันหลังเลิกเรียนผมก็จะ มาทำงาน เพราะว่าจะต้องหาเลี้ยงชีพตัวเองเพราะว่าค่าใช้จ่ายในออสเตรเลียมัน โดยเฉพาะซิดนีย์มันค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นก็ต้องค่าใช้จ่ายค่าเช่าห้องค่าอยู่ค่าชีวิตประจำวันก็ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมานั่งทำงานครับพอหลังเลิกเรียนแล้วทุกวันเนี่ยผมก็ต้องมีหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่คือต้องไปทำงาน ต้องทำงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำงานก็จะอยู่ไม่ได้ เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ในการหาเงินมาเพื่อที่จะ จ่ายค่าห้องจ่ายค่ากินอยู่อะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าหลังเลิกเรียนแล้วเนี่ยก็จะต้องไปทำงาน แล้วตอนนี้ผมก็ มารอรถไฟที่สถานี Town Hall Station แต่ในนี่ก็คือเป็นชีวิตประจำวันในแต่ละวันที่ของผมครับผม ผมก็จะรอ เอ่อจะไปที่สถานี Gordon Station ซึ่งร้านที่ผมทำอยู่เป็นร้านอาหารไทย ไทย restaurant ก็จะอยู่ที่ อยู่ไกลมากครับจากตัวเมืองข้างนอกเพราะเราเรียนหนังสืออยู่ในเมืองเราก็ไปทำงานอยู่นอกเมืองก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบนาทีก็ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปก่อนเวลาทำงาน สิบนาที ก็จะเป็นการดี แล้วก็แต่งตัวก็จะไปทำงานได้ ถ้าเกิดเราไปทำงานสายก็จะถูกหักทันทีเลย เพราะฉะนั้นนี่นี่คือชีวิตประจำวันของผมครับ ผมก็จะรอรถไฟอยู่ที่นี่ครับสถานีตอนนี้รถไฟก็จะมาประมาณ อีกสามนาทีข้างหน้าก็จะมา ครับผม
อืม ทางไหนดี อืม
ชีวิตแต่ละวันผมก็ต้องทำงานเพราะว่า เราต้องหาเลี้ยงตัวเองเพราะว่าค่าใช้จ่ายใน ในซิดนีย์ มันค่อนข้าง ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียมันค่อนข้างแพงมากเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรับผิดชอบในการทำงาน คนไทยที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ถ้าจะมาเรียนเขาก็ทำงานกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะมีค่าใช้จ่ายอยู่เนี่ยอยู่ที่ค่าที่พักอยู่ประมาณร้อยร้อยสิบห้าเหรียญ อยู่เป็นแชร์กันแล้วก็ จะต้องผมทำงานเนี่ยได้แต่ละ week เนี่ย week ละประมาณสามร้อยหกสิบเหรียญ สามร้อยหกสิบเหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อ เก้าพันกว่าบาท ครับเก้าพันบาทซึ่งซึ่งก็พออยู่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ทำงานรับผิดชอบตัวเองเราก็จะอยู่ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็กำลัง เดินทางไปทำงาน แล้วก็นั่งรถไฟใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีถึงครับผม ส่วนใหญ่ การใช้ชีวิตใน ในต่างประเทศของนักเรียนต่างประเทศก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องช่วยเหลือตัวเองครับก็ ผมก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆเลยเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะมาดูแลเราได้ ยกนอกจากตัวเราเองเท่านั้นแหละก็คือเริ่มก็เริ่มตั้งแต่ มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละวันที่เราจะต้องรับผิดชอบ เพราะเราถ้าเราไม่ดิ้นรน ช่วยเหลือตัวเองขวนขวาย ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันก็ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ยิ่งเราอยู่ที่ไม่ใช่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยเนี่ยที่ไม่ใช่บ้านเรา ที่ไม่ใช่สังคมในในในประเทศเราเนี่ยมันก็ คือเราต้องรับผิดชอบตัวเองอะครับพูดง่ายๆว่า เอ่อตั้งแต่ตื่นนอนมาไปโรงเรียน ซื้อของกินข้าวหรือแม้กระทั่งการทำงานในแต่ละวัน การเรียนในแต่ละวัน หลังเลิกเรียนผมก็ต้องมาทำงานเพื่อจะต้องรับผิดชอบ เพราะว่ามันมีภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของ เรื่องของค่าเช่า ค่ากินอยู่อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยครับค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆชีวิตประจำวัน อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องทำงานนะครับ ถ้าไม่ทำงานเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ เราก็รับผิดชอบตัวเองไม่ได้ เพราะเราก็ต้องเอาเงินจากการทำงานมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าเช่าห้องค่ากินอยู่อะไร รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ผมทำงานมาหนึ่งอาทิตย์ผมก็ต้องใช้ได้รับเงินอยู่ประมาณ ประมาณสามร้อยกว่าเหรียญตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบหมื่นบาทหมื่นบาทไทย เดือนหนึ่งก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าบาทไทยอะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายใน นักเรียนต่างประเทศเนี่ยก็ใช้อยู่ประมาณสี่หมื่นบาทไทยถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยอะครับ ก็จะอยู่ได้ก็สามารถอยู่ได้ ผมทำงานมาเพื่อที่จะเลี้ยงชีพตัวเองก็พอครับ เพื่อให้อยู่รอด ก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมา make money หรือว่าเก็บเงินอะไรต่างๆนะครับ ครับ
หลังจากที่เราเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที นะก็จะออกไปนอกชานเมืองซิดนีย์ แล้วพี่หนุ่มนะครับก็คือเป็นพี่ชายของผมเองนะครับทำเรียนอยู่ที่ซิดนีย์แล้วก็ทำงานที่ร้านอาหารไทยนะครับเดินไปที่ร้านอาหารไทยชื่อ ซีซั่นไทยเพื่อไปดูบรรยากาศการ ทำงานของพี่หนุ่มนักเรียนไทยที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ นักที่นี่ก็จะมีนักเรียนไทยอยู่หลายๆคน
ทำงานกันแบบ
ที่ทำงาน
อันนี้เป็น
ออยู่ที่นี่นะครับ เราก็ลองจะมาดูว่าว่า
นี่ก่อนเวลาก่อนเวลาทำงานเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านี่เป็นในครัว
บรรยากาศนี้ก็เป็นยังไงบ้าง
ในครัว ที่ต้องทำงานครับ ผมก็จะอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งฝั่งนี้ครับ ตำแหน่งฝั่งนี้ก็จะทำเกี่ยวกับปิ้งปิ้งย่างย่างผัดผัด ปิ้งปิ้งย่างย่างทำแกงทำอะไรนี่ครับ หน้าที่ผมก็อยู่เนี้ยทำหมูสะเต๊ะทำ ของทอด ทำยำทำแกงของทอด เอาของเอาเอาพวกของทอดเนี่ยไปลงกระทะ หน้าที่ผมจะอยู่บริเวณนี้หมดเลยครับผมเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พอมาเดินทางมาถึงรถไฟแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อ ในการทำงาน เพราะว่าทำงานในครัวมันก็จะมีชุดของของมันในการทำงานนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนก่อนที่จะทำงาน ก็เพราะว่าเราทำงานในครัว คนในครัวทุกคนก็ต้องมีเสื้อ ก่อนที่จะเริ่มงานทุกครั้ง อันดับแรกคือมาเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ขึ้นไปในครัวเพื่อจะทำงานนะครับ นะ
เป็นสภาพการทำงานทุกๆวัน ที่ พี่เขาจะต้องมาเตรียม อาหาร อันนี้ก็เป็นภายในครัวที่ร้านอาหารไทย ร้านหนึ่งนอกใจกลางเมือง ซิดนีย์ไปประมาณ ยี่สิบ นาที
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมง
แล้วก็จะเป็น
แต่อีกห้านาทีแล้วพนักงานส่วนใหญ่เขาจะเริ่มเข้ามาทำงานที่ร้าน ที่นี่เข้าเข้างานสี่โมง ตรงเป๊ะครับ ก็เขาจะเริ่มทยอยแล้ว นี้ยังยังยังไม่มีพนักงานตอนนี้มีพนักงานแล้ว
ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
พิซซ่ามันไม่
นี่แหละพิซซ่าชีวิตเด็กเมืองนอกไปตักไส้ให้
เปีย
กูไปแล้วกูทำยังไงวะ
นี่เตรียมพวกพวกอ่า
อองเทร
ของพวก
ขออองเทรอะค่ะ
อ๋อ
กูว่าใคร
เล็กๆน้อย
ทำไมพี่หนกตัวเล็กๆไปวะ
ผมหน้าที่ของผมหลักๆคือเตรียมของ ก่อนที่จะ เริ่มงานก็ก่อนเราต้องเตรียมของหน้าที่ของผมจะหลักๆจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นแป้งครับแป้งทอด พวกกุ้งชุบแป้งทอดปูชุบแป้งทอดเราต้องใช้ตัวนี้ผสมแล้วลงกระทะ ตรงนั้นนะฮะ
รีบไม่เอาไงเขารีบเอง
ไม่
ไม่มี
ไม่ใช่เอาแล้ว
ก็ซื้อซิมเน็ตไงเขามีโปรโมชั่น
เดี๋ยวอยู่ที่หลงเขาบอก
ให้เราใช้ของออฟตันนะ
ไปเป็นนึ่งไก่เขา
ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นู่นเลย
ต้มไปอันนี้นะให้มี
ต้นนกบอกเนี่ยกล้อง
ใช้ไม่ถอนขนกัน
กับผู้เนื้อไม่เหรอ
แม่งเป็ดยังมีขนอยู่เลย
คิวขนเยอะอย่างนี้แหละ
ขนอีคิวด้วยขนเป็ดด้วยบ้างเนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวปลาด้วย
ผมทำสารสารคดีอะไรเนี่ย
สารคดี
สารคดีอะไรอ่ะ
หนุ่มเมืองนอก
ไอ้นี่แล้วพอเลิกเรียนปุ๊บ
เรากินเหรอ
เอาตังค์
อิ่มเลย
ที่เอ็กซ์เอ็กซ์เสร็จเลยแล้วก็ไปนี่ไปที่ไหน
บ้านไปเมื่อไหร่เอากูหอด้วยดิ
ไม่ได้
กูอยากกลับด้วยอ่ะ
ต้องกินข้าวแล้วอะไรอีกสิบห้าบอกกูบ้างไหม
น้ำส้มหน่อย
ยังไม่ใช่เดือนนี้
ด้วยไหม
ก่อนที่จะบอกแม่งขนเต็มเป็ดเลย
เอ้ยมันมีผักด้วยนี่หว่า
อุ้ยอย่าสั่นดิคิว
ขนเป็ด
ไทยด้วยนะมึง
ไม่เอาเดี๋ยวกูเป็นดาราเยอะพวกเนี้ย
มึงมึงฝากจานเครื่องปรุงให้กูหน่อย
ใช้กูอีก
กูหิวหอย
แล้วมึงวางมึงก็วางติดกันเนาะ
ก็ทีแรกกูไม่คิดจะใช้โต๊ะนี้ไงมึง
รีบรีบรีบ
เนื้อหรือกระดูกมึงซีให้กูน่ะ
เหมียวกินเยอะๆนะกระดูกแคลเซียมสูง
เฮ้ยว่าพี่เหมียวเป็นไรเนี่ย
อะไร
กวนตีน
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงๆนิสัย
ปีละโทษอะไรวะน่ะ
โอ้พี่เหมียว
นี่ยิ้มมือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแน่เนื้อไม่ให้พี่ใจร้ายต้องเอาให้
แค่นี้มึงใจเหรอ
ไม่เป็นไรนะหนนกูมึงอย่าอย่างนั้นกูขอละกัน
รับมาก่อนถ้าไม่เอาเอามาแบ่ง
ไม่เป็นไรมึงหารสาม
รับ
ใจเลยเหรอ ร้อนใจเลยเหรอ
ใจเร็ว
โอ้
ทุกคนเดือดร้อนด้วยหมดเลย
กูเพิ่งเคยเห็นเลยครั้งแรกเลยพี่เหมียวพี่เหมียวไม่ใส่บาตร
เนี่ยไอ้สามคนนี้ไม่เอา
พี่เขาเจ้าของร้านอ๋ออ๋อ
จะถ่ายเหรอ
ขอสัมภาษณ์
อย่าถ่ายเลยนะขอร้อง
เบาเพลงป่ะหนูไม่ได้ยิน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนแล้วครับ
เรียนอยู่ที่ ยู เอ็น เอส ดับเบิลยู ค่ะ
อยู่ตรงอยู่ตรงซิดนีย์หรือว่าไง
อยู่ที่แลนด์บิกอะค่ะ อยู่ในซิดนีย์
อ๋ออยู่ในซิดนีย์อ๋อทำไมตอนนี้เรียนสาขาวิชาอะไรครับ
เรียน Architectural Computing ค่ะ
อ๋อเป็นเรียนเกี่ยวกับ
อ่าเป็นสถาปัตย์อะค่ะ
เป็นเกี่ยวกับสถาปัตย์เป็นเป็นเป็นปเป็นปตรีด้วย
ใช่ อะไรนะคะ
เป็นเป็นปตรี
ใช่ค่ะเป็น Bachelor
อ๋อเป็นเป็น Bachelor แล้วมาทำไมถึงเลือกมาทำงานที่เนี่ยครับ
ที่ร้านนี้เหรอคะ
ครับ
ก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมาทำแบบว่า full time คือตอนแรกปิดเทอมแล้วก็หางานทำในเว็บไซต์แล้วก็มาเจอร้านนี้แล้วมันได้ก็เลยทำมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อ๋อ ก็คือว่า
อ่าหางานทำทางเว็บไซต์ไม่ได้ติดต่อผ่านเอเจนซี่อะไร
ใช่ ไม่ค่ะก็หาเอง
อ๋อไม่ก็ก็ก็คือก็คือไม่รู้จักใครเลย
ไม่ค่ะ
อ๋ออยู่ก็ก็ก็มาที่นี่อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงถึงเลือกที่นี่ครับไม่ไม่เลือกในตัวเมืองหรือว่าใกล้ที่
อ๋อพอดีว่าเมื่อก่อนบ้านอยู่แถวนี้อะค่ะอยู่ตรงฮอนสบีมันห่างไปจากที่นี่ประมาณสองสถานีก็เลยทำที่นี่แล้วพอมันทำไปแล้วก็แบบว่าแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ในเมืองแล้วแต่พอทำไปมันก็เลยแบบเออไม่อยากจะย้ายไปร้านอื่น
พักหรือ อ๋อ อ๋อครับ
อืม
แล้วอยู่ที่นี่นี่ หน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรบ้างก็เสิร์ฟทำ entrée ทำอะไรอีกอะ ก็มีแคชเชียร์มีทำบาร์ทำ drink ทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อล้างห้องน้ำด้วย
อืม เอาน้ำครับแล้ว แล้วเป็นยังไงครับคือว่า รายได้ที่ได้กับเอ่อค่าใช้จ่ายหรือว่าแบบแบบแบบพอใจไหมหรือว่าแบบถ้าเกิดเป็นทำที่อื่นเราจะจะดีกว่าไหมหรือยังไงครับ
ทำที่อื่นคือที่ร้านอื่นเหรอ
อ๋อมันหมายถึงว่าที่ทำงานอื่นหรืออะไรประมาณนี้ครับทำทำที่นี่คือคือสนุกไหมครับที่แบบ
อ๋อคือ
เรียนเรียนด้วยแล้วก็ทำงานที่ด้วยอะไร
จริงๆแล้วทำงานที่นี่มันก็ถือว่าได้เงินน้อยกว่าที่เราไปทำงานตามบริษัทหรือตามออฟฟิศอะค่ะเพราะว่า
อืม
อย่างที่ถ้าไปทำตามออฟฟิศหรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะจ่ายเป็นชั่วโมงแล้วมันก็จะได้เยอะกว่าแต่ว่าที่เนี่ยมันเหมือนแบบมันเลือกเลือก shift เลือกเวลาทำงานได้ดีกว่าเพราะว่าเวลาตอนนี้เวลาเรียนมหาลัยอะมันเหมือนมันมัน
อ๋อ
fix ไม่ได้ว่าเออเราจะทำงานวันไหนบ้างอะไรบ้างคือที่เนี่ยมันเลือกได้ก็เลยเลือกทำงานที่นี่ จริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้เงินเยอะอะไรแต่มันก็ยังพอที่จะแบบว่าเออจ่ายค่าบ้านค่ากินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับครับแล้วคือที่บ้านเขา
อืม
อ่าเขาเขาเขาอยากจะให้ทำงานไหมครับหรือหรือหรือว่าอยากให้เรียนอย่างเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานด้วยก็ดี
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านก็อยากให้ทำงานนะคะเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ส่งเงินให้แล้ว
อ๋ออืม
เออเขาก็เลยให้ทำงานด้วยให้เรียนไปด้วยอะค่ะ
ยังยังมาที่นี่ทำงานอาทิตย์ละกี่ครั้งนะครับ
ทำงานอาทิตย์ละสี่วันค่ะ
สี่สี่วันอ๋อสี่วันแล้วแล้วมันหนักไหมครับพอมีเวลาให้แล้วมันหนักไหมครับพอมีเวลาให้กับ
อะไรนะคะ
การเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
หนักไหมก็ค่อนข้างหนักแต่ว่ามันก็ยังพอจะแบ่งเวลาได้อยู่อะค่ะ
อ๋อพอพอแบ่งเวลาได้อยู่คือเรื่องเรื่องเรียนไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ไม่มีค่ะแต่เมื่อก่อนเคยมีเพราะว่าทำงานเยอะ
อ๋ออืมครับครับ อ่าฮะ แล้วก็คือว่าสรุปว่าทำงานที่นี่ สนุกดี
ค่ะก็ก็ก็ได้รู้จักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำงานกับคนไทยด้วยกันก็ก็โอเคอะ
อืม อืมอ๋อครับถ้าเกิดได้
ก็ดีกว่าไปทำงานกับฝรั่งเพราะว่ามัน สังคมมันไม่มันไม่เหมือนคนไทย
อ๋อแบบเป็นเราเราเรามีที่นี่เรารู้สึกมีเพื่อนมีอะไรคุยภาษาคุยกับอยู่กับคนไทยคุยภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่าถ้าเกิดแบบให้อ่าไปที่อื่นที่
ใช่ค่ะ อือหือ
อ่าค่าแรงเท่ากันแต่ว่าอยู่กับพวกฝรั่งอันนี้อยู่กับอยู่คนไทยดีกว่า
ก็ก็อยู่กับคนไทยก็ดีกว่าเพราะว่าเคยทำงานกับฝรั่งแล้วบอกว่าเราเห็นว่าสังคมมันแตกต่างกันนะคะแบบทำที่นี่กับคนไทยมันรู้สึกแบบเออสบายใจกว่า
อ๋อครับ อ๋อ ทำงานกับเขาฝรั่งแล้วเขาเขามีแบบประมาณว่า เขา เขาแบบ มีปัญหาอะไรไหมครับถ้าเกิดถ้าเกิดทำแต่ แต่ว่ายังไม่เคยทำหรือว่าไงฮะ
เคยทำค่ะ
อ๋อเคยทำ
เคยทำเคยทำออฟฟิศเคยทำแคชเชียร์ซูเปอร์มาร์เก็ตเคยทำที่คาเฟ่
อ๋อแล้วอันนั้นมีปัญหาอะไรไหมครับหรือ
มีปัญหาไหมส่วนมากจะเป็นปัญหาเรื่องเวลาเรื่องเรียนนะคะเพราะว่าเรียนมหาลัยแล้วแบบจะชอบลาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเอออยู่ ลาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่มันเลือกได้ไงว่าเราเราจะทำ shift ไหนอะไรเงี้ยหาพอคุยกันได้หาคนมาทำแทนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไม่ได้แบบ อ่าเขาไม่ได้แบบเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าไงดูถูกหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่า
ไม่ค่อยนะคะ
อ๋ออ๋อไม่ค่อยอืม ถ้าเกิด
แต่ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
ถ้าเกิดถ้าเกิดได้ได้งานที่ อ่า ค่า ค่าแรงสูงกว่านี้อีกสักหน่อยนี่จะจะจะทำไหมครับถ้าเกิดไปถ้าเกิดไปที่อื่น
ถ้าเกิดว่าค่าแรงสูงเราก็เลือกได้เหมือนที่นี่ก็ก็อาจจะค่ะ แต่ว่าส่วนมากมันก็คือเหมือนแบบว่าเราจะเลือกเวลาทำงานได้ไม่เยอะเท่า ที่นี่คืออันนี้เป็นเป็นเหตุผลหลักที่แบบเออที่เราทำงานที่นี่
อ๋อ
เพราะอย่างแบบถ้าแบบเราต้องการเวลาทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออคุยกับเขาได้ว่าเออขอหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นอย่างถ้าเราเรื่องมากหน่อยเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเอ่อ ชีวิตการเรียนการการทำงานที่นี่ก็ สนุกดี
ค่ะก็ก็โอเคอ่ะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาเรียนเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าเรียนเป็นเป็น college
อ๋อมีทั้งสองอย่างค่ะ
มีทั้งสองสองอย่าง
ใช่ค่ะ
จะอยู่ที่ไหนจะอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
ก็ที่ตอนนี้ถ้าเป็นมหาลัยก็จะมี Macquarie Uni มี New Cup U อะไรวะอะไรวะนี่ <laughs> Western Sydney ค่ะ
อ๋อ Western Sydney เรียน เรียนปอตรีกันหมดเลยฮะส่วน
อ่าสองไอ Western กับ Macquarie เป็น master ค่ะ
อ๋ออ๋อเป็น master เลย
ปริญญาโท
อืมครับครับ แล้วเรื่องเรื่องวีซ่าครับ
ค่ะ
วีซ่านี่ขอของ่ายไหมฮะ
ของ่ายไหมถ้าเป็น ช่วงแรกที่มาเลย ก็ ค่อนข้างจะง่ายกว่าตอนนี้ค่ะ
อืมอ๋อ แล้วคนคนที่มาที่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาติดต่อจากเอเจนซี่หรือว่า มากันเองหรือว่า คนรู้จักหรือว่า
ส่วนมากก็จะเป็นเอเจนซี่ค่ะอาจจะมีคนรู้จักที่ใช้ agent นี้แล้วก็แนะนำให้ไปใช้ agent เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ดูกล้องเลยครับ
เวลาพัก กี่นาที
ก็ ประมาณสิบนาทีสิบห้านาที
อ๋อเวลาพักก็ชอบมายืน
แล้วเดี๋ยวก็จะมีออเดอร์ลูกค้ามา
มายืนกัน
ลูกค้ามาเราพวกเราก็ขึ้นไปทำหน้าที่ของแต่ละคนไปครับตอนนี้พักอยู่ โอ้โห นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ นักเรียนต่างชาติ
ลำบาก ลำบากหรือสบาย
ชีวิตก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คงดีครับ พอได้ทำงานได้มีเงินจ่ายค่าห้องค่าเรียนอะไรไปรับผิดชอบตัวเองไปทางบ้านก็ไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบ ครับผม ก็เรียกว่าโตก็ทำงานหาเงินได้ตัวเองได้ด้วย บางคนก็มาเรียนบางคนก็ มาทำงานตามแต่ แล้วแต่วีซ่าครับ
ก็ มีเท่านี้ครับ
ข้าวหมดนี้ข้าวหมด
ติดก้อน
ข้าวแกะแบบเลย
หลังจากที่พัก ทานข้าว พักแล้วสักสิบห้านาทีทุกคนก็จะเตรียม อาหารก็จะมีห้องเก็บอาหารเพื่อจะไปเตรียมอาหาร ลูกค้าตอนนี้ประมาณสัก หกโมงเย็นนะลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมาจะมาตอน ดึกๆก็จะเป็นการ เตรียมสิ่งของต่างๆบริเวณนี้จะเป็นบริเวณ ใต้ถุน ของร้านค้าลูกค้ายังไม่มีนะฮะลูกค้ายังไม่มีก็จะมาตอนดึกๆกัน ตอนนี้ลูกค้าประมาณสัก ทุ่มกว่าๆทุ่มครึ่งแล้วลูกค้าก็จะเริ่ม มาเต็มร้าน ส่วนในหน้าร้านนี่ก็จะเป็น เป็นผู้หญิงเป็นนักส่วนใหญ่จะเรียนกันอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำงาน กันอยู่ที่นี่ ทำงานเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ยส่วนผู้ชายก็จะไปทำงานที่ที่หลังร้านก็คือว่าใช้แรงทำกับข้าว ร้านนี้ก็เป็นร้านของคนคนไทย ก็จะฝรั่งเยอะอาหารไทยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยร้านอาหารมีอยู่ถึง ทั้งหมด ห้าพัน กว่าร้านค้า ในซิดนีย์ก็จะมีอยู่หลายร้านค้าจน จะไปทุกที่ไปทุกคนทุกแห่งที่ซิดนีย์เนี่ย ผมจะเจอเป็น น่าจะ สามสิบสี่สิบ ร้านค้าเป็นอย่างต่ำแต่ว่าความจริงเกิดรอบเมืองซิดนีย์แล้ว น่าจะมีเป็น น่าจะมีเป็นเกือบ เกือบ หนึ่งพัน ร้านค้าเพราะฉะนั้นฝรั่งก็จะรู้จักอาหารไทยเป็นอย่างนี้นี่จะเป็นสภาพภายนอก ข้างๆร้านอาหารไทย ที่อยู่ที่นั่น นอกจากที่ จะลูกค้าจะเข้ามาที่ร้านแล้วก็สั่งอาหารแล้วก็จะสามารถโทรมาได้ นี่ก็จะเป็นภาพที่ รับโทรศัพท์นะฝรั่งโทรมาสั่งอาหารไทยก็จะมีคนรับโทรศัพท์แล้วก็จะไปส่งที่ถึงที่บ้าน ร้านอาหารไทยนี่ก็เป็นอะไรที่งานยอดฮิตที่นักเรียนไทยที่นู่นเขานิยมทำกันนะเพราะว่าหาง่ายวิธีทำก็คือว่า ไปที่เอเย่น ติดต่อหาหางานที่ของคนไทยที่ซิดนีย์ไปถามเอเย่นแล้วก็เอเย่นก็จะติดต่อให้แล้วก็จะนัดสัมภาษณ์ก็จะง่ายอย่างพี่หนุ่มมาทำร้านนี้ก็จะติดต่อผ่านเอเย่นพนักงานจัดหางานอันนี้ก็เป็นภาพการ ส่งสินค้าเป็นแพ็คๆไปในหอเนี่ยไปถึงบ้านนะครับในกรณีที่มีลูกค้าโทรมาแล้วก็ที่ร้านก็จะ ส่ง ไป ไปตามที่บ้านเหมือนพิซซ่าฮัทเหมือน เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปที่หลังร้านไปที่ใต้ถุนร้านก็ ก็จะมีพี่ฝรั่ง มา ทำการ ช่วยส่งส่งโดยมอเตอร์ไซค์ ก็จะเป็นภาพทำงานของ นักศึกษาไทยที่ทำงานอยู่ที่นู่น ก็ น่าสนุกนะฮะน่าสนุกแล้วก็ น่า เห็นทำงานอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเป็นตัวอย่าง ที่ดีสำหรับ การใช้ไปไปใช้ชีวิตเมืองนอกที่จะต้องทำงานแล้วก็ต้องเรียนต้องมีความ รับผิดชอบ นักเรียนส่วนใหญ่นี่ก็จะเรียนอยู่ที่ เป็นเป็นมหาลัยของที่นี่นะฮะก็จะมี อ่า ดับเบิลยู เอส อ่า เอ็น เอส ดับเบิลยู หรือว่าเป็นเป็นโรงเรียนอ่าเล็กๆ Academy ต่างๆ อ่านมาช่วงท้ายสุดแล้วเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศการทำงานแต่ว่าการทำงานเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้เงินเดือนเยอะก็พอ อ่าเขาเรียกว่าพอพอค่าทานข้าวอะไรเนี่ยพอ เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่ก็เกือบเกือบจะไม่พอด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ถือว่าเป็น นักเรียนไทยเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆที่ไป ไปสู้ชีวิตไปแสวงหาความรู้แล้วก็ไปไปหางานทำทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งหมดที่เห็นที่ร้านนี่จะเป็นจะเป็นเป็นนักเรียนไปเรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปหางานทำอยู่ที่นู่นเราจะเห็นภาพของเด็กๆอย่างเงี้ยนะฮะเด็กๆมหามหาลัยที่ทำงานอยู่ในนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย